ว่ารัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้เก่งกาด้านเศรษฐกิจความสำเร็จในอดีตนั้นได้มาพอโชคช่วยตอนนายกเศรษฐาก็ว่าแย่แล้ววันนี้แย่ยิ่งกว่าพอมาถึงยุคคุณแพทองทานถึงแม้ว่าจะมีนายกแพคคู่มากว่าเจ็ดเดือนแล้ววันนี้เห็นกันชัดๆเต็มสองตาสัมผัสได้ทุกลูกขุมขนเข้าใจกระจ่างแจ้งทุกอย่างแล้ว ่าคุณไม่ได้เก่งจริงอย่างที่คุณได้เคยโอ้อวดเอาไว้ได้เห็นว่าคุณไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวเละคามือในวันที่ข้ามคั่วนะคะประชาชนบางส่วนเขาหลับได้ดิฉันเชื่อเขาหลับตาข้างหนึ่งไม่ถือสาเพราะเขาศรัทธาในตัวอดีตนายก ว่าเป็นคนบริหารเก่งบริหารเศรษฐกิจดีเขาคิดว่าอย่างน้อยให้รัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำได้เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็จะมาพาเศรษฐกิจไทยให้ได้กลับมาลุ่งโลดโชดช่วงเหมือนในอดีตแต่วันนี้พวกเขารู้ตัวแล้วค่ะว่าเขาคิดผิดเข็ดแล้วไม่เอาแล้วไม่เห็นดีอย่างที่คิดไม่เห็นเหมือนที่โฆษณานึกว่าเก่งด้านเศรษฐกิจเอาเข้าจริงบริหารได้ ย่ำแย่ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันแต่นั้นยังไม่ทำให้เราช้ำใจค่ะความผิดมหาหันแบบที่ให้อภัยไม่ได้ของแพรทองทานในการบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลว <c oughs> ก็คือทำให้คนร้องหาลุงตู่คิดถึงลุงตู่ท่านาลองคิดดูสิคะว่าเศรษฐกิจในช่วงคุณประยุทธ์บริหารนะมันเลวร้ายขนาดไหนมันเลวร้ายที่สุดในรอบสิบปี ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจจากการรัฐประหารทั้งวิกฤตเศรษฐกิจโควิดคุณทำท่าไหนอ่ะให้คนหวนกับไปคิดถึงคุณนคนอย่างประยุทธ์จันโอชาได้แบบนี้ต้องเรียกว่าเสียของจริงๆกนะันท่ประธานเสียของค่ะของคนที่อุตสาห์พร้อมใจกันเข้าคูหาไปเลือกตั้งเพื่อพิพากษาตัดสินอนาคตทางการเมืองของคุณประยุทธ์ ที่มีชันทามาติบอกแล้วบอกว่าอยากได้รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยส่งสัญญาณชาัดยิ่งกว่าชาัดว่าพอกันทีกับยุคเผด็จการที่ทําให้เศรษฐกิจดิ่งเหวมันให้อภัยไม่ได้จริงๆที่นายกรัฐมนตรีกําลังทําให้คนพากันลืมภาพร้ายๆของรัฐประหารทําให้ความทรงจําเลวร้ายมันเลือนรางกลายเป็นความทรงจําที่มันมีเสียงออกมาว่าสมัยลุงตู่มันยังดีกว่านี้เลย นายกแพทองทานนะคะอยากฝากท่านมาทานไปถามว่าท่านทำอะไรลงไปอะ่ะท่านรู้ตัวหรือเปล่าความเดือดร้อนในตอนนี้มันเกิดขึ้นทุกหย่อมยญาค่ะไล่ไปตั้งแต่รายได้ที่ฝืดเคืองของทั้งเกษตรกรของทั้งคนงาน ค่าครองชีพสูงทำหากินอะไรก็ไม่คล่องเดินตลาดที่ไหนคนก็บ่นว่าเงียบนี่ควรเรือนท่วมทน้นทั้งในระบบนอกระบบโรงงานห้างร้านบริษัททยอยปิดตัวคนงานตกงานเศรษฐกิจโตต่ำปัญหาเฉพาะหน้าแก้ไม่ได้ปัญหาโครงสร้างไม่เคยพูดถึงอย่างจริงจังชนชั้นแรกค่ะที่ถูกแจกความสิ้นหวังกันอย่างเท่าเทียมนะคะคือเกษตรกรค่ะ เมื่อครูมีรัฐมนตรวีว่าการกระทรวงพาณิชย์ขึ้นมานี่เรามีรัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหมคะที่คอยส่งข้อมูลปิดเบือนให้กับนายกรัฐมนตรีพอนายกไม่เท่าทันข้อมูลก็โดนรัฐมนตรีหลอกว่าราคาสินค้าเกษตรทุกอย่างมันยังดีท่านโชว์ทุกอย่างว่ามันยังดีที่โกหกหน้าตายที่สุดคือราคาปาล์มค่ะ ท่านบอกว่าห้าหบาทไม่เป็นความจริงไปถามชาวสวนปาล์มดูว่ามันห้าหบาทจริงหรือเปล่าท่านมาทานที่ยะลาก็น่าจะมีการปลูกปาล์มใช่ไหมคะมันห้าหบาทจริงๆฉันยังงงว่าเอ๊ะหรือว่าเกษตรกรจะพูดเท็จก็เลยไปเช็คในหน้าเว็บของกระทรวงพาณิชย์ราคาวันนี้ห้าหบาทจริงๆที่ท่านเอาข้อมูลค่าเฉลี่ยอะไรมา ของปี6-8มันก็ใช่มันก็อาจจะดูเยอะเพราะอะไรเพราะมันต้นปีเนี่ยปามันยังไม่ค่อยออกราคามันถึง10บาทอะท่านประธานภายในสองเดือนลงมาครึ่งหนึ่งท่านประธานคะมันแค่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่อะไรใช่ราคาปาล์มนะคะที่มันตกต่ำวินาศสันตโรของกเกษตรกรในยุคแพรทองทานคะ่ะแดงทั้งกรดาษไม่ได้มีทั้งไม่ได้มีแค่ในตลาดหุ้นคะ่ะทั้งข้าวอ้อย มันข้าวโพดนี่ฉันก็งงว่าดิฉันอยู่โลกเดียวกันกับรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ลุกขึ้นมาเมื่อกี้หรือเปล่านี่เป็นเลขจากชันดีรายได้ค่ะที่เปรียบเทียบเดือนเดียวกันของปีก่อนหนะ้าทำมาได้ถึงเดือนกุมภาตกหมดสีพืชน,นี้นี่คือสามในสีของเกษตรกรทั้งประเทศแล้วเขาจะอยู่กันยังไง แล้วก็เอามาตั้งแต่สิงหาคมจนถึงกุมภาพันธ์ก็ลดลงกันมาโดยตลอดต้องพูดแทนชาวนาค่ะที่มาชุมนุมอยู่หน้าสภาเมื่อวานนี้รายได้ชาวนามันมีแต่ลดมันลดนาตั้งแต่นาปีจนมาถึงนาปรางมไม่ได้เพิ่งมาลดตอนนาปรางลดไปเกือบจะ20%แล้วตอนนี้ล่าสุดเหลือตตนละห้0พนแล้วท่านประธานจากเดิมเนี่ยที่มันเคยทะลุสอง0 0มาก่อนหน้านี้แล้วรัฐบาลก็บอกว่าโอ้เป็นฝีมือ เก่งบริหารได้ชาวไร่อ้อยค่ะเปิ hip, ดทีบฤดูการผลิต6-7 6-8ค่ะประกาศร,ราคาอ้อยขั้นต่ำตกไปเหลือตันละ1,160บาทจากที่ฤด,ดูการที่แล้วทะลุ1 0 0ราคาหายไป20%รายได้ตกไป14%รายได้คนปลูกมันตกหนักมากจริงๆ40%อะราคาตอนนี้คือมุดลงดินไปอยู่กับหัวมันแล้วค่ะท่านประธาน โลเท่าไหร่ทราบไหมคะฉันนำสคริปต์นี้ตอนเริ่เรมเตรียมอภิปรายมันอยู่ที่บาท20ต้องอัปเดตเรื่อยๆเหลือ,อบาท5สตางค์เมื่อวานนี้อัปเดตทดีเหลือเ0่าสตางค์ท่านประธานชาวบ้านบอกว่าไม่ขุดแล้วปล่อยไว้อย่างนั้นแหละให้หนูมันแท้รายได้ชาวไร่เข้าโพดเนี่ยเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็ออกมาพูดปดอีกนะคะเอาตัวเลข มาเปรียบเทียบกับปี6 2สองหสเพราะว่าช่วงนั้นราคามันแค่8บาทท่านก็เอามาเทียบบอกว่าดูสิตอนนี้ราคาขึ้นแล้วดูรายได้รายได้ลดลงไป20อร์ซท่านประธานี่เคลบปัญหาเงินในกระเป๋าเกษตรกรที่มันแฟบลงแฟบล,ลงทุกวนันนี้ฉันไม่โทษพาณิชย์ไม่โทษเกษตรทุกวันนี้ปัญหามันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้ใส่ใจจริงจังกับการแก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรรัฐมนตรีมารายงานอะไรก็เชื่อไม่รู้เรื่อง ไม่สามารถให้ทิศทางการแก้ปัญหากับรัฐมนตรีได้ก็ปล่อยให้เขาทําไปได้แต่สั่งสั่งสั่งว่าไปแก้ปัญหาแต่ไม่บอกว่าให้ทําอะไรไม่ได้แสอะไรว่าต้องเตรียมการอะไรล่วงหน้าเผื่อว่าเวลาที่ราคามันตกเรารู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้วแถมก็ยังไม่มีน้ํายาพอที่จะประสานงานระหว่างรัฐมนตรีต่างพักให้ทํางานกันได้เลยมันจบแล้วคะ่ะท่านประธานรัฐบาลเพื่อไทยที่ไม่สนไม่แคร์ฐานเสียงหลักของตัวเองอ่ะ รัฐมนออทางสัญญาค่ะว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อคนไทยมีกินมีใช้แต่หลังจากบริหารได้6เดือนประชาชนตอบว่า